สวัสดีครับ นานาป้าป้าผลเล็บขูดหน้าบาดหมดพี่น้อง <laughs> ตัดเดี๋ยวดิหนังมีอัน นั่น ตัดออกให้เมื่อวานนี่ โอ้ย กินนมอิ่ม เอาอันข้างอันบ่อันเด้อเนาะจ้ะ <laughs> เปลี่ยนแพมเพิร์ดให้ ได้ที่นอนหน่อยมาไหมพี่น้องจ๋าพอดีพาไป ชั่งน้ำหนัก ก็เลยแวะร้านเด็กหน่อย พอเพิ่นว่าอยากให้ลูก นอนอัน ลูกมักนอนที่นอนนำเนาะจ้ะก็เลยไปซื้ออัน ที่นอนหน่อยมาไว้วางไว้เทิงอันเตียงนอนจังซี่ล่ะ เพื่อจะบ่ให้ทับลูกเนาะจ้ะ เพิ่นย้านเพิ่นนอนทับลูกเพิ่นก็เลยซื้อมาให้ กับ <laughs> มาลงทุนซื้อโซฟาใหม่พี่น้อง โซฟาปรับนอนได้เนาะจ้ะเอาอัน อันอันโซฟาอัน เก่าออกมาไว้ข้างนอกพี่น้องเบิ่ง เอาไว้ข้างนอกจ้ะ <laughs> ของหลายเฮียนหลังหน่อยของหลายจ้ะ ลงทุนเพียลูกชายเพิ่น สายสะดือรุดพอดีพี่น้องมื้อนี้เมื่อกี้นี่แหละจ้ะตอนไปชั่งน้ำหนัก ยังบ่ทันหลุดเนาะจ้ะ หิวตลอด <laughs> เปลี่ยนแพมเพิร์สให้สองเที่ยแล้วกินนมอิ่ม <laughs> พ่อเพิ่นไปรับพี่สาวอยู่สนามกอล์ฟอยู่จ้ะ เอ๊มาฟ้าแม่ จากทางไหนทางหัวที่พี่น้องเนาะก็ว่ามันทางนั้นละทางหัวบ่เคยมีเนาะจ้ะ สมัยตะกี้ก็เลี้ยงลูกกันแขนอูประแพร่ผาเข้ามา <laughs> บ่ได้มีเงินซื้อ ของดีๆจังซี่ มาเด้ ตาแดงตากำลังสีเศร้าพี่น้องยังอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง ขอบตามันแดงคักเนาะจ้ะ อืม ป้าแม่ มันหิวอีกแล้วพี่น้อง แต่สิได้ส่งนม ผงให้กิน วันนี้ไปชั่งน้ำหนักมาเนาะจ้ะได้เอ็น วันนี้ได้สามกิโลกับห้าขีด กับเท่าไรดอก อันใบใบอันนั้นบ่มี เอียนมอีกแล้ว ย่ำจับอันพาดบ่ามีแต่อันเงือกข้อขึ้นพี่น้อง <laughs> จะเงือกข้อออก กะน้ำหนักขึ้นมาสี่มือขึ้นมา ขีด ขีดยี่สิบเนาะจ้ะ หมอว่า มอนโตเปนี่ ดีมาก เขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งให้ขึ้นมาประมาณขีดห้าสิบหรือว่าสองขีดเนาะจ้ะ ก็ถือว่าโอเค เมื่อคืนเพิ่นมานอนที่พี่น้องเมื่อคืนนี่นอน นอนตื่นเพิ่นนอน เพิ่นนอนเว้นตื่นตี ตื่นตีสองแล้วก็มานอนอีกตื่นตีสองแล้วก็ นอนตื่นตีสี่ แล้วก็ว่านอนอีกเลยจ้ะจนฮอดแปดโมงเช้าจังมานอนอีก <laughs> หิวอีกแล้วนั่น ใหญ่เพิ่นมา ใหญ่เพิ่นมาใหญ่เพิ่นหยอก <laughs> เยียนมแล้วจ้ะ
Fermo, per favore.
สิไปอีกประมาณ วันศุกร์เนาะจ้ะจะไปชั่งน้ำหนักอีกแต่ว่า หมออันช่วงนี้หมอนัดดูสี่มื้อสี่มื้อนัดชั่งน้ำหนัก <laughs> อยากแล้วพี่น้องอยากแล้วอยากกินนมแล้วเยียออกก็อยากได้บ่ที่นี่ ไปไปกินนมเฮา ของเลยจ้ะทุกคน เมนูแรกนี่ ตุ๋นไก่ ลูกสาวเฮ็ดให้กินจ้า <laughs> สิเป็นจั่งไดบุ สูตรเพิ่นสูตรเพิ่นเฮ็ด ตุ๋นไก่